ถ้าตัวเราเองยังไม่รักตนเองมากๆ เราใครคะจะมารักเรา วันนี้เปลี่ยนใหม่นะ ทำทุกสิ่งทุกอย่างดีๆ ก็เพื่อตัวเราเอง เรารักตนเองมาก ดูแลตนเองดี ก็เพื่อตัวเราเอง ทำไมเราต้องมีกำลังใจเยอะๆ มีแรงบันดาลใจ มีพลังใจที่ดีงามมาก ก็เพื่อตัวเราเอง ต่อไปนี้ค่ะ จะทำอะไรก็ตาม ไม่ได้ทำเพื่อให้ใครมารัก เพื่อให้ใครมาเห็นค่า แต่เราต้องทำทุกอย่าง เพราะว่าเรารักตนเอง เพื่อตนเอง สิ่งนี้ค่ะ มันจะทำให้เราทำได้ตลอดชีวิต มีความสุขได้เพื่อตัวเอง ทำสิ่งดีๆขยายออกไปอะค่ะ จากตัวเราเอง ไม่ต้องรอใครมาทำให้ ไม่ต้องรอใครมอบคุณค่า ถ้าเรายังไม่เห็นคุณค่าของตนเองแล้วใครล่ะคะ จะเห็นคุณค่าเรา ถูกไหม